น้องครับน้องครับพอจะมีเวลาว่างสัก3 นาทีไหม พี่ออกตัวเลยพี่ไม่ได้มาขายประกันพี่เห็นเราเดินไม่ได้อย่างนั้นนะเดินเดินเดินมารู้เลยกำลังหาที่เรียนอยู่ใช่ปะ ดูทรงก็เนี่ยนักศึกษาออร่ามธจับมาก นะเอางี้เดี๋ยววันนี้พี่พาไปดูว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขามีโครงการรับเข้าศึกษาอะไรบ้าง เห็นปะมาเริ่มที่โครงการแรกน้องรู้จักช้างเผือกป่ะ
พี่หมายถึงร้านสุกี้ที่อยู่เชียงใหม่เหรอคะ
No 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 ไม่ใช่ร้านสุกี้ช้างเผือกเนี่ยหมายถึงโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกเป็นโครงการที่ช่วยเหลือนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โดยต้องผ่าน2เงื่อนไขด้วยกันเงื่อนไขแรกก็คือ GPAX ต้องไม่ต่ำกว่า 2.50 และเงื่อนไขที่2รายได้ครอบครัวต่อปีต้องไม่เกิน 300,000 บาทว่าแต่ เราอยากได้ทุนการศึกษาป่ะ
พี่จะให้หนูเหรอคะ
พี่ไม่มีให้แต่โครงการนี้เขามีให้เพราะโครงการธรรมศาสตร์ช้างเผือกเนี่ยมีทุนการศึกษาให้มากถึง150ทุนด้วยกันแบ่งเป็นทุนเต็ม50ทุนและทุนบางส่วนอีก100ทุนเป็นไงสุดยอดเลยใช่ไหม แต่ว่าแน่นอน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยังมีโครงการอื่นๆอีกเยอะได้เดี๋ยวพี่พาไปดูว่ามีโครงการอะไรบ้าง ว่าแต่น้องเป็นคนใต้ปะสามารถแบบแล่งใต้ได้ไหม
อืม ร้อยจังหู้
เอางี้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนคำถามดีกว่าเป็นคำถามนี้มีเพื่อนเป็นคนใต้ปะ
มีค่ะ
เฮ้ยมีใช่ปะงั้นดีเลยเพราะที่ธรรมศาสตร์เขามีโครงการนักเรียน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ใครที่อยู่ยะลาปัตตานีหรือว่านราธิวาสแล้วมี GPAX ที่ไม่ต่ำกว่า 2.50 รวมไปถึงมีรายได้ต่อปีของครอบครัวที่ไม่เกิน 300,000 บาทก็สามารถยื่นเข้ามาที่โครงการนี้ได้ บอกเลยว่า ถูกใจอย่างแรง แต่ถึงน้องจะไม่ใช่คนใต้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็ยังมีโครงการสำหรับน้องๆภาคกลางเหมือนกันนะโดยโครงการนี้เนี่ยจะเป็นโครงการในรอบ 2
ถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะพี่
เวลากินข้าวอะไรพี่ยังขายไม่เสร็จเลยเนี่ย
แต่หนูหิวข้าวแล้ว
เฮ้ยจะไปไหนอะเดี๋ยวขอพี่ขายจบกันได้เปล่ามธ.ก็จะมีโครงการดีๆเยอะเลยนะ โครงการส่งเสริมนักเรียนเรียนดีภาคกลางปีนี้เขารับมากถึง81คนครอบคลุมมากถึง25คณะโดยจะเปิดรับในรอบโควต้าหรือว่ารอบที่2เพียงแค่คุณเรียนอยู่ในพื้นที่ภาคกลางใน9จังหวัดนี้และมี GPAX ที่ไม่ต่ำกว่า 3.00 ก็สามารถยื่นเข้ามาสมัครในโครงการนี้ได้เลย โครงการดีๆขนาดนี้น้อยไม่สนใจอีกเหรอ
สนใจสิคะพี่แต่พี่คะ ลุกก่อนเถอะค่ะหนูอายคน
งั้นเดี๋ยวเรามาต่อที่โครงการต่อไปกันเลยเฮ้ยว่าแต่เรานี่เป็นนักเรียนโรงเรียนสาธิตปะเนี่ย งั้นดีเลยเพราะมธ.เนี่ยเขามีโครงการรับนักเรียนจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในรอบที่2หรือว่ารอบโควต้าหากน้องๆเป็นนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนี้และมี GPAX ที่ไม่ต่ำกว่า 3.00 ก็สามารถยื่นสมัครเข้าในโครงการนี้ได้เป็นไงพี่บอกแล้วว่า เอาเฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
หิวน้ำแล้วขอพักก่อนได้ไหม
เฮ้ยแต่มันยังเหลืออีก6โครงการเลยนะ
คลิปนี้ยาวแล้วเก็บไว้ขายคลิปต่อไป
ได้งั้นเดี๋ยวมาเจอคลิปต่อไปเดี๋ยวนี้ไปไหนนะ